สำหรับคนที่เล่นหาต้องการ Fortuner สีนี้นะครับซึ่งคันก่อนขายไปหมดแล้วนะสำหรับที่ใครมองเห็นอยู่คันนี้ไม่ใช่สีดำนะคุณผู้ชมนะคันนี้เป็นสีน้ำตาลดำ สีน้ำตาลดำสีเปลือกมังคุดสีเม็ดมะขามอะไรแล้วแต่แต่ผมเรียกน้ำตาลดำก็แล้วกันเพราะว่าเวลาจอดในร่มเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นถ้าผ่านเลนส์กล้องมันจะเป็นสีดำถือว่าเป็นสี ที่เล่นหาเฉพาะกลุ่มเฉพาะรุ่นจริงๆนะครับสองคันก่อนขายไปแล้ววันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด หรือก็เปลี่ยนตัวล็อกจากตรงกลางไว้ตรงนี้ก็ล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับ นะช่วงล่างไม่หลวมแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคน ล็อกไม่แน่นก็จะมันจะดังก๊กกิ๊กก๊กกิ๊กก๊กกิ๊กไงเหมือนช่วงล่างหลวมนะ หน้าหลังที่ผมบอกไปคือรถสวยมากๆคันนี้สวยแบบสวยจัดเลย คือทุกอย่างที่ออกมาจากศูนย์รถใหม่ยังอยู่ครบหมด นะครับยังอยู่ครบหมด ไม่มีอะไรหายขาดหายไป นะเพิ่มเติมก็คือเลขไมล์ที่เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น โลแล้วก็รอยนะครับขีดข่วนเล็กๆน้อยๆก็ขัดสีล้างขายรถมือสองก็มีตำหนิอยู่บ้างแต่ ถ้าจะเน้น body โครงสร้างความสวยความเดิมนะคันนี้เลยฝากแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเลยนะต้องการสีนี้รุ่นนี้ ต้องการสีนี้รุ่นนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ถือว่าตีราคาเข้ามาแล้วก็รีวิวเลยนะสำหรับคนที่เล่นหาต้องการ Fortuner สีนี้นะครับซึ่งคันก่อนขายไปหมดแล้วนะสำหรับที่ใครมองเห็นอยู่คันนี้ไม่ใช่สีดำนะคุณผู้ชมนะคันนี้เป็นสีน้ำตาลดำ สีน้ำตาลดำสีเปลือกมังคุดสีเม็ดมะขามอะไรแล้วแต่แต่ผมเรียกน้ำตาลดำก็แล้วกันเพราะว่าเวลาจอดในร่มเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นถ้าผ่านเลนส์กล้องมันจะเป็นสีดำถือว่าเป็นสี ที่เล่นหาเฉพาะกลุ่มเฉพาะรุ่นจริงๆนะครับสองคันก่อนขายไปแล้ววันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็รู้กันถ้าเป็นปี สิบแปด ก็คือ สิบแปด แท้ๆเนี่ยก็จะเป็นดิสสี่ล้อเบาะไฟฟ้าคู่แล้วก็ได้สวยๆมา confirm ให้ยังไม่ต้องล้างอะไรเลยตีราคาเสร็จรีวิวขายเลยนะใครที่สนใจคันนี้ ปี สิบแปด ตัวนี้ราคา เท่ากับสีขาวคันก่อนนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมขอให้ดู confirm สภาพในเรื่องของความเดิมก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงฟังก์ชันสักเล็กน้อยเราก็ต้อง confirm ให้กับลูกค้าที่ดูผ่านออนไลน์ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงสามารถซื้อได้เลยนะเพราะว่าถ้าเป็น Fortuner เองเนี่ยถือว่า นะเราคัดเอง คัดเอง ซื้อเข้ามาเองขายเองนะครับรีวิวเองนะใครที่สนใจอยากจะได้คันนี้นะไม่ต้องล้างไม่ต้องลงต้องล้างกันเลย เอาแบบ รถถือว่าได้สดนะครับรถถือว่าได้สดและเมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะครับ เป็นรถ ปี สองพันสิบแปด นะครับ จดทะเบียนพฤษภาคม สองห้าหกหนึ่งนะสภาพคือสวยเดิมมากคันนี้วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น โล ตอบโจทย์นะตอนนี้ตอบโจทย์ก็คือถามว่าจำเป็นต้องเล่นเครื่องใหญ่ไหมนะครับเพราะว่า Fortuner เองที่ร้านผมมี ทุกรุ่นย่อย นะครับมีทุกรุ่นย่อยและก็มีทุกเจน นะครับมีทุกเจนนะใครที่อยากได้ Fortuner มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ผิดหวังน่าจะมีให้เลือกเกือบทุกสีแต่วันนี้ผมเอาสีนี้มาเพราะว่าด้วยปริมาณรถที่ ไม่เยอะนะในท้องตลาดแล้วก็คนที่ชอบสีนี้ก็ก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะขายแต่สีขาวสีดำอย่างเดียวเอาสีน้ำตาลดำมาอีกหนึ่งคันเชื่อว่าต้องมีคนที่ชอบนะครับต้องมีคนที่ชอบแน่นอน สภาพสวยเดิมนะครับเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซล สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับหลังขับเคลื่อนสองล้อหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวนี้กำลังดีกำลังดีไม่ ไม่แรงมากแต่ก็พอใช้นะครับเน้นประหยัดน้ำมันมากกว่าถ้าเล่นสมรรถนะก็ต้องไปเล่น สองจุดแปด อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ยางนะครับเป็น สองห้า หกสิบ สิบแปด ก็คือแม็กเดิมติดรถหน้าเงาแล้วก็เป็นยางชุดที่สองแล้วยางปียี่สิบเอ็ดก็ เปลี่ยนเป็นชุดที่สองแล้วเพราะว่า อ่า หกเจ็ดหมื่นโลเขาก็เปลี่ยนยางออกนะครับนี่เป็นชุดชุดที่สองก็ ใช้งานยาวๆสำหรับคนที่ซื้อไป เนี่ยถ้ารถที่อ่าพูดง่ายๆคือยังยังใช้วิ่งไม่เยอะเนี่ยนะครับ ก็ตัวเบาะก็คือเป็นตำหนิจากโรงงานอยู่แล้วก็จะทรุดนิดหน่อยนะครับไม่เยอะคันนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ต้องเสริมไม่ต้องเสริมเพิ่มก็สภาพใช้ได้เลย นะก็คือคันนี้วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง สวยจัดนะคันนี้นะครับบอกว่าสวยจัดเลยคือ body โครงสร้างซ้ายหน้าซ้ายขวาเอ้ยหน้าหลังซ้ายขวานะครับ เดิมน็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะน็อตไม่ขยับสักตัวอาจจะว่ารอยสะเก็ดหินรอยขูดขีดมีบ้างนะครับนี่เจ็ดหมื่นโลครั้งต่อไปก็เข้าศูนย์แปดหมื่นโลคันนี้เข้าเช็คศูนย์ตลอดนะกุญแจสำรอง เอส ดี มีครบนะคันนี้ก็ เป็นฟังก์ชันที่ผมบอกก็คือ เบาะไฟฟ้าคู่นะตัวนี้เขากักไว้ก็เพิ่งมาให้ในตัวปีสิบเจ็ดปลายปีมาปีสิบแปดนี่แหละหลังจากนั้นก็ให้มาสองข้างนะครับยกเว้นปีสิบเก้าที่เป็นตัว G ก็เป็นแมนมือไปแต่นี้เราพูดถึงฟังก์ชันของตัว V ก็ เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับมี Eco Mode Power Mode วี เอส ซี มีให้ เป็นจอนะครับ touch screen เจ็ดนิ้วอยู่ตัวนี้นะครับมีกล้องถอยให้มีกล้องถอยให้ มีเส้นกระยะให้แต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลสำหรับโหมดการขับขี่ก็จะมีโหมดแบบ change เกียร์ได้นะครับเป็น Paddle Shift สำหรับคนที่ต้องการแบบ ทำความเร็วเปิด Power Mode ขับนะครับแต่ถ้าเปิด Power Mode ขับนี่ต้องบอกว่าผมเลยผมผมเคยลองนะ ถ้าเปิด Power Mode ขับเนี่ยอัตราการบริโภคน้ำมันนี่เท่า สองจุดแปด เลยนะ นะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะเพราะว่า มันอยู่ประมาณ สิบจุดศูนย์แปด สิบจุดศูนย์เก้า กิโลเมตรต่อลิตร และถ้าใครเปิด Power Mode ขับถ้าใครใช้ สองจุดสี่ ดูจะรู้เลยเพราะว่าผม test อยู่ประจำนะครับเพราะว่าอย่างตัว สองจุดแปด คือมัน สิบ กิโลลิตรอยู่แล้วตามมาตรฐานเขาเลยแต่ถ้า สองจุดสี่ ตัวนี้ถ้าขับแบบโหมด Eco หรือโหมดธรรมดา normal ธรรมดาเนี่ยมันจะมีต้องมีละ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วแต่ เท้าคนขับเท้าหนักหรือเปล่าประมาณนั้นนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถ เจ็ดหมื่น โลก็ถือว่าเป็นออปชั่นใหม่แล้วกันครับถ้าพูดถึงเพราะว่าก็เพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมา เพิ่มมาในส่วนของเนี่ยที่ผมเล่าให้ไม่เป็นเบาะเป็นปุ่มกดอะไรพวกนี้ก็เพิ่มเข้ามา ประตูหลังก็เป็นประตูหลังไฟฟ้าเวลาประตูหลังไฟฟ้าเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าตัว power door มันบางทีมือเราอาจจะไปโดนนึกเข่าไปโดนขาไปโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้า power door มันปิดอยู่เงี้ยนะครับมันก็จะใช้งานไม่ได้ นะครับมันก็จะปิดไว้ ใครที่อยากจะได้ Fortuner สีน้ำตาลดำเพราะว่าตัวนี้ทั้งสีนะครับทั้งภายใน เป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมดเลยรวมถึงตัวเบาะนะครับ เป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมด หลายคนที่เล่นหาสีนี้ชอบสีนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละคือเป็นโทนเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับก็ power outlet มีที่ชาร์จไฟมีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตอน คนนั่งโดยสารตอนสองนะครับแล้วก็ตอนสามก็จะเป็นเอาเบาะลงให้แล้วเพราะว่าปกติผมห้อยไว้ก็เลยเอาลงให้ดูบ้าง ผสมกันไปนะผสมกันไปสำหรับ หลายๆคลิปหลายๆคัน เพราะปกติรู้กันดีแล้วคือ Fortuner เป็นเบาะห้อยนะครับคือดีหน่อยดีหน่อยที่รุ่นหลังๆมาเนี่ยก็คือผมมองว่าน้ำหนักมันเบานะครับน้ำหนักมันเบายิ่ง Legender ก็ยิ่งเบา นะครับตัวโฉมแรกๆพวกโฉมแชมป์โฉมอะไรเนี่ยถือว่า ถ้าแบบ ถ้าคนตัวเล็กหรือว่าแบบกำลังไม่เยอะจะยกยากแต่ตัวนี้มันมันเบาแล้วมันเบาแล้ว Legender เบากว่านี้อีกนะฮะก็เก็บงานเก็บง่ายนะครับล็อกง่ายก็เปลี่ยนตัวล็อกจากตรงกลางมาไว้ตรงนี้ก็ล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับ นะช่วงล่างไม่หลวมแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคน ล็อกไม่แน่นก็จะมันจะดังก๊กเก๊กก๊กเก๊กก๊กเก๊กไงเหมือนช่วงล่างหลวมนะ หน้าหลังที่ผมบอกไปคือรถสวยมากๆคันนี้สวยแบบสวยจัดเลย คือทุกอย่างที่ออกมาจากศูนย์รถใหม่ยังอยู่ครบหมด นะครับยังอยู่ครบหมด ไม่มีอะไรหายขาดหายไป นะเพิ่มเติมก็คือเลขไมล์ที่เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น โลแล้วก็รอยนะครับขีดข่วนเล็กๆน้อยๆก็ขัดสีล้างขายรถมือสองก็มีตำหนิอยู่บ้างแต่ ถ้าจะเน้น body โครงสร้างความสวยความเดิมนะคันนี้เลยฝากแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเลยนะต้องการสีนี้รุ่นนี้ ต้องการสีนี้รุ่นนี้สำหรับตัว V ปี สิบแปดแต่เป็น เอ บี เอส ดิสสี่ล้อแล้วนะดิสหน้าหลัง ก็ถามว่า มันก็เป็นความมั่นใจในการเบรกนะจริงๆดิสกับดัมผมว่าถ้าคนไม่ขับรถเร็วเหมือน ใช้ปกติเองเนี่ยก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางคนคือถ้าคนขับรถเร็วโอเคดิสสี่ล้ออาจจะเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นเพราะว่ามันเช็ค อะไรมาเช็คพะวงพะเบรกด้วยสายตาได้แต่ถ้าเป็นดัมเบรกมันอาจจะมองไม่เห็นต้องให้ช่างแกะดูให้อะไรประมาณนั้น ก็ มา confirm ให้เรียบร้อยนะส่วนอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆไม่มีคันนี้ ไม่มีก็คือเดิมๆมา แบบไหนก็แบบนั้นสีน้ำตาลดำ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ เป็นรถนิติบุคคลซื้อเข้ามา ซื้อเงินสดราคานี้ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มต้องบอกทุกคลิปนะคุณผู้ชมสำหรับถ้าเป็นคลิปที่สอรีวิวเนี่ยคือชัดเจนแน่นอนนะครับส่วนถ้าจะซื้อผ่อน จัดยังไงก็ได้นะครับดาวหรือไม่ดาวหรือมีรถมาแลกเปลี่ยนกันได้ทุกเงื่อนไขเพราะว่าด้วยความที่เป็น Fortuner เองเป็นรถตลาดรถแบรนด์หลักของสถาบันการเงินอยู่แล้วจัดได้ทุกเงื่อนไขทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าอีกทีหนึ่งได้ว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ได้กี่งวดอะไรเงี้ยก็มาคุยกันแต่ทำได้ทุกเงื่อนไขแน่นอนสำหรับ Fortuner โฉมนี้รุ่นนี้นะครับฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลนะสำหรับ สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด นะฝากติดตามไลค์ subscribe กดไลค์และกดแชร์นะไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook Fanpage นะครับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับทุกช่องทางก็ขอบคุณนะครับหนึ่งแสนจาก เก้าหมื่น เอ้ย หนึ่ง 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 หนึ่งแสน เก้าหมื่นละใกล้ละนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น subscribe ที่ติดตามในช่อง YouTube ที่ผมทำรีวิวมาตลอดช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้สอศักดากับ Fortuner สวยๆสีน้ำตาลคันนี้ เก้าเก้าเก้า ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ